ซึ่งนายอนุทินชาญวีรกูลครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงนามคำสั่งนายกรัฐมนตรีเรื่องมอบหมายรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีรับผิดชอบการช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยนะครับ ในเก้าจังหวัดนะคุณชัยนันท์เพื่อให้การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยรวดเร็วมีประสิทธิภาพและเกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม ท่านนายกเองจึงมอบหมายรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีรับผิดชอบการช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัย โดยมอบหมายรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีรับผิดชอบกำกับดูแลในพื้นที่นะครับมีเก้าท่านเก้าจังหวัดด้วยกันคุณชัยนันท์
ค่ะท่านแรกค่ะนายพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมรับผิดชอบการช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและปัตตานีค่ะ
ครับ
สองนายโสพลสารัมรองนายกรัฐมนตรีรับผิดชอบการช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่จังหวัดยะลาสามร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รับผิดชอบการช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่จังหวัดสงขลาสี่ค่ะนายสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรับผิดชอบการช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีห้านายสันติปิยทัศน์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรับผิดชอบการช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่จังหวัดตรังหกนายณพินทรศรีสันพางรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรับผิดชอบการช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่จังหวัดพัทลุง เจ็ดค่ะนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรับผิดชอบการช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูผู้ได้รับผลกระทบในจังหวัดสตูล แปดค่ะนายอามินมะยูโซรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รับผิดชอบการช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ
ครับ
นอกจากนี้ยังได้มอบหมายให้ทางด้านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีรับผิดชอบในเรื่องต่างๆด้วยเช่นกันค่ะ
ใช่ครับก็ยังมีท่านรัฐมนตรีนะครับเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอันนี้ท่านรับผิดชอบเรื่องของการกำหนดมาตรการด้านการเงินการคลังนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบครับ นายภราดรปริศนานันทกุลครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับอันนี้ท่านรับผิดชอบการประสานงานภาคเอกชนและภาคประชาชนในการเข้าปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูผู้ได้รับผลกระทบนะครับซึ่งรัฐบาลก็จะได้ สนับสนุนค่าใช้จ่ายนะครับ นางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับท่านรับผิดชอบการจัดตั้งและปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานสื่อสารมวลชนและการรับข้อมูลจากประชาชนนะครับ นายพัฒนาพร้อมพัฒน์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรับผิดชอบการจัดระบบสาธารณสุขในการดูแลประชาชนนั่นเองนะครับ รวมถึงพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรับผิดชอบการประสานงานเรื่องความมั่นคงในการเข้าปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูผู้ได้รับผลกระทบ นะครับสุดท้ายพลโทอดุลบุญธรรมเจริญนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมรับผิดชอบการจัดตั้งและปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ประสานงาน รับส่งต่อความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีดูแลในเรื่องต่างๆด้วยนะครับท่านผู้ฟังครับ